คนนี้เขาบอกว่า คือสวดมนต์มา5 ปีแล้วนะครับหลวงตาแต่ว่าไม่เพลินเลยคือแต่สวดทุกชั่วโมงสวดตอนเย็นสวดตอน สองทุ่มครึ่ง ทุกวันแบบนี้เขาจะได้บุญไหมแล้วถ้าเขาตายไปจะได้ไปอยู่ประมาณชั้นไหนอย่างเงี้ย
เขาก็ได้บุญตอนที่เขาสวดนั่นแหละ
ครับ
ตอนที่เขาคุยกันหรือตอนที่เขาเล่น TikTok เล่นโทรศัพท์มันก็คนละคลื่นแล้ว พอกลับมาสวดใหม่คลื่นมันก็ติดต่อใหม่ ถ้าไม่สวดเลยนานๆสวดกับปมก็ยาวหน่อย
ครับ
ปมอ่ะ เป็นปมเป็นปมอ่ะคำว่าปมหมายถึงว่า ถ้าเราผิดศีลเนี่ยไม่ว่าข้อไหนอ่ะ ใช่ไหม
ครับ
ผิดเสร็จแล้ว แล้วก็ไม่ทำอีก แล้วไปทำใหม่ มันก็ผิดอีกมันก็เป็นปมรู้จักไหม
อ่า
เป็น มันเป็นท้าวแสนปมอ่ะเป็นจุดในจิตอ่ะเป็นจุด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 
ครับ อืม
ระยะเวลาของกรรมที่เขาทำ เพราะทุกคนในโลกเนี่ย มันจะไม่ใช่ทำความไม่ดีได้ทั้งวันนะทุก มันต้องมีความสบายใจบ้างล่ะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ
ครับ
มีความเพลิดเพลินใจดีใจเสียใจครับแค้นใจเนี่ยพวกเนี้ย มันต้องบันทึกทุกลมหายใจเอาออกละแต่ถ้าเรามาสวดมนต์เนี่ยพวกนั้นเราห่างจากมันนะ เราห่าง แต่ถ้าเราสวดแล้วเราไปกับคลื่นโลกนะ อย่างที่เขาถามอ่ะ5 ปีก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
ครับ
เพราะคลื่นไม่ติดต่อ
อืม
คลื่นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจักรพรรดิหรือหลวงปู่ไม่ติดต่อ
หมายความว่าสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตอนสวดสำคัญอยู่ที่ว่าตอนที่เราสวดเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่
ใจเราไปไหน
ถูกไปต่อทางไหน
ครับ อืม
ต่อทางโลกกับทางไหน ถ้าเราต่อบทสวดหรือต่อการเมตตา พอเลิกสวดเราก็แผ่เมตตามั่งโมทนาบุญบันทึกบุญมั่ง ตาหูจมูกลิ้นกายมันเป็นบุญคือมันก็เป็น สายใยเดียวกันนะ
ครับ ถึงแม้
แต่ถ้ามันไปทางโลกมันสายใยมันขาดแล้วไง
อืม ถึงแม้ว่าเขายังต้องทำงานอยู่ทางโลกเขาก็สามารถทรงให้อยู่ในคลื่นของบุญได้แล้วครับ
หลวงตาก็ทำในโลกสมัยก่อนนะก่อนจะบวชนะ
ครับ
แต่หลวงตาไม่จิตจดจ่ออยู่กับหลวงปู่อยู่กับพวกนี้เนี่ย ไม่บวชหรอก
อืม
เพราะไม่คิดว่าจะบวช หลวงตาไม่ได้บวชเพื่อผิดหวัง <laughs> เพื่อบวชตอนป่วยตอนผิดหวังตอนอะไรนั้นไม่ใช่
อ๋อคือไม่ได้ทุกข์ไม่ได้อะไร
ตั้งใจจะมาบวชเลยอ่ะ
ครับ
ตั้งใจทิ้งเลยนะ ตั้งใจให้มาฝึกให้มันรู้จริงๆเลย
แล้วคนที่เขายังอยู่ทางโลกถ้าเกิดเขาตั้งใจมากๆเนี่ยพอเขาเข้าไปในคลื่น เขาไม่ต้องมาบวชทุกคนนะครับหลวงตา
ไม่ต้อง บางคนภาระต่างกัน บางคนไม่ได้เคยมีความปรารถนาบันทึก ไม่ได้เคยอธิษฐานเป็นหน่อพุทธภูมิหรือปัจเจกภูมิไม่ได้อธิษฐานเป็นใหญ่ฮะ
ครับ
คือชีวิตไปตามกรรม อยากทำดีก็ไม่เคยอธิษฐานอะไรพวกนี้ แต่ถ้ามาฝึกกษาหลวงพ่อเนี่ยถ้ารู้แล้วเนี่ย ถึงไม่เคยอธิษฐานเขาก็ต้องอธิษฐานนะฮะทุก เพราะอะไรเพราะมันต้องเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
สำคัญนะเวียนว่ายตายเกิด
คือคนจะเป็นใหญ่ หรืออธิษฐานใหญ่หรือจะเป็นประโยชน์
มันก็ต้องฝึกต้องเข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิดเข้าใจเรื่องของกรรมเข้าใจนรกสวรรค์เข้าใจว่าโลกนี้ไม่ใช่ของใคร
ต้องเป็นนักบวชเลยครับหลวงตา ครับ
ตำแหน่งพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ของใครไง พระพุทธเจ้ามีกี่องค์มาแล้วล่ะ เป็นของใครไหม เป็นของทุกองค์นะตอนที่ท่านตรัสรู้ <laughs> ท่านนิพพานไปแล้วท่านก็ไปแล้วไง ก็เหลือเราที่เวียนว่ายตายเกิดไม่มีสิ้นสุดเนี่ยนี่คือรู้ตามความเป็นจริงแล้วถ้ารู้แล้วเนี่ยมันก็ต้องฝึกแล้วไง เพราะมันต้องตายแล้วถ้าเกิดไง ไม่ต้องไปเถียงกันหรอก <laughs> ธรรมะคือความจริงอ่ะคุณต้องทำไงเนี่ยคุณตายแล้วไปไหนเนี่ย
ครับ
คุณจะตายแล้วเนี่ย ตายแน่นอนมาถึง100 ปี แล้วกูจะไปไหนจะเกิดเลยไหมล่ะหรือจะไม่เกิดหรือจะไปเป็นปัจเจกภูมิหรือหัตถภูมิหรือ เป็นพุทธเจ้าโน่นเนี่ย เขาคิดสั้นไง หลวงพ่อไม่ให้คิดสั้นให้คิดยาวๆนะ คิดยาวๆว่าพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยเองจะสร้างบารมี ได้กี่ชาติ เองต้องรีบทำ รีบตายรีบเกิดใช่ไหมล่ะรีบทำรีบตายรีบเกิดรีบทำรีบตายรีบเกิดนะ หมายถึงสร้างกำลัง มันทำได้ตอนนี้มีท่านอยู่ไหม ถ้าเลยไปแล้วก็จบแล้วไม่มีแล้ว ไม่รู้จะไปเกาะใครแล้วเนี่ย จะไปเกาะ โพธิสัตว์องค์ข้างหน้าโน่นก็ ไม่รู้ใคร <laughs> ใช่ไหมเรายังไม่รู้ว่าเป็นใครนะแต่ตอนนี้รู้อ่ะหลวงพ่อคือใครนะ
ครับ
ก็เกาะไว้ก่อนนะ อย่างน้อยๆก็หลายภพชาติอ่ะ กว่าท่านจะ ตรัสรู้เราก็โอ้ เป็นใหญ่ทุกชาติแล้วล่ะ
ครับ
รู้แล้วล่ะ
เหมือนเราทำตั้งแต่ตอนนี้ชาตินี้จนถึงยุคพระศรีไง
รู้อ่ะ ไม่รู้มากก็รู้น้อยแหละ แต่รู้แน่นอน
ครับ หลวงตาบอกธรรมะคือความจริง
ก็จริงไง จริงยังไงอ่ะเราเกิดแล้วตายนะ ใช่ไหมล่ะ เนี่ยที่ท่านเทศนะมีเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมล่ะ นี่ใครไม่แก่ล่ะ หรือใครไม่ป่วยล่ะ ไม่มี มันต้องเตรียมตัวไว้เนี่ยเราป่วยจะทำไง เวลาตายแล้วไปไหนไง ไม่ใช่ป่วยแล้วก็ร้องโอ้คางอ่อยอ่อยอยู่นั่นนะ สวดมนต์นะโตนะ
ครับ
เอาเห็นชัดๆเลยนะ พิจารณาเห็นชัดเลยเอาเราสวดทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย เวลา ตู้ปวดหัวเนี่ยถามว่าตู้ปวด 100% ไหม
ก็ไม่
ไม่
ครับ
พอตู้สวดมนต์จิตตู้ก็อยู่พุทธมนต์ แล้วธาตุ ที่ควบคุมอยู่เนี่ยโลกมันควบคุมอยู่มันก็กินธาตุตู้ ใช่ไหมจิตตู้เนี่ยควบคุมธาตุทั้งสี่อยู่เนี่ย มันก็ปวดอ่ะมันก็เจ็บอ่ะแต่จิตตู้นี่อยู่ในธาตุ 100% อยู่กับหลวงปู่อยู่กับจักรพรรดินนไปนู่นน่ะมันเป็นสายใยสองสายอ่ะ
ครับ
มันบีบเราเนี่ย มันเจ็บ
ครึ่งหนึ่ง
ไม่ 100% อ่ะ ถ้าเป็นโรคนิดๆหน่อยๆเนี่ยถามว่า มีอาการไหม
ก็เบาบาง
ไม่มี
ครับ
นี่เหตุผลที่ทำไมต้องสวดมนต์ไง ทำให้ตัวเองเนี่ย ไม่เป็นทุกข์อ่ะ ไม่ปวดมาก ไม่เจ็บมากเสียใจก็ไม่เสียใจมาก เพราะรู้ตามความเป็นจริงไง ความเป็นจริงนะมันไม่ใช่ของใครนะ ไม่ห่วงเมียก็ไม่ได้
ครับ
ห่วงเด็กก็ไม่ได้ห่วงสมบัติก็ไม่ได้ใช่ไหม เราตายแล้วก็เอาไปไม่ได้นี่คือรู้ความเป็นจริงไง มันก็ไม่มีอาการ
ครับ
เหมือนกับเรา ใช้ศาสตร์ที่ท่าน สอนว่าเองทำอะไรเองจะไปไหนหรือเองจะทำอะไรก็ตามเองให้สละและบังสกุล อย่างเราจะอาบน้ำเนี่ยเราก็สละเสื้อผ้าสละอะไรหมด แล้วก็สวดมนต์ไป เวลาเราอาบเสร็จเราก็บังสกุล บังสกุลผ้าเช็ดตัว เช็ดตัวบังสกุลเสื้อบังสกุลกางเกงในแล้วก็แล้วแต่ ใช่ไหมเวลาเราถอดเราก็สละ แล้วเราไปไหน ถอดรองเท้าเราสละรองเท้าไอ้ที่สามิเวลาจะใส่กับบังสกุลรองเท้าสามิไง เวลาออกจากบ้านก็สละเมียสามิ สละบ้าน สละทรัพย์สละรถ สละบังสกุล ไม่มีเวลาคุยแล้วทุกถ้าฝึกกรรมฐานในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ไหนจะบังสกุลสละไหนจะสวดมนต์ไหนจะแผ่เมตตาไหนจะภาวนาบุญไหนจะพิจารณาไหนจะบังสกุลสละไหนจะนึกว่าตัวเองบวชโอ้โหมันหลายอย่าง ถ้าจะเพิ่มไม่ให้นึกอะไรได้เลยยิ่ง ควิกไปเลยอ่ะ หมายถึงกรอบมันไม่เลยจิตเนี่ย
ครับ
ไหนจะ ดูหลวงพ่อตอนสวด <laughs> ไหนจะพิจารณา ไหนจะโมทนากับคนที่สร้างบุญ <laughs> โห มีเวลาเหรอทุเวลามานั่งคุยกันเหรอมีเวลามาเล่นโทรศัพท์เหรอ มีไหม ไม่มี ไม่มี ทำไงใช้เวลากี่ปีเอา ไม่รู้เรื่องอะไร ไอ้ที่บอกเมื่อกี้เนี่ยกี่ปีนะเขาสวดเมื่อกี้
5 ปี
5 ปีเนี่ย5 ปีถ้าทำอย่างสาวว่าเนี่ย รวย แสดงว่าขึ้นหลวงปู่ขึ้นจักรพรรดิเนี่ย เปอร์เซ็นต์มาก เป <coughs> อร์เซ็นต์มากเลยฮะ ทำไมหลวงพ่อเราถึงให้เรา มีข้อวัตรอย่างเดียวคือกินนอนสวดมนต์เพราะอย่างนี้แหละ ใช่ไหมคน ถ้าคนฝึกกรรมฐานถ้าคนสร้างบารมีจริงๆ เห็นข้อวัตรเราเนี่ยเขายัง ยกนิ้วโป้งให้เลย เฮ้ยคุณคิดได้ยังไงเนี่ย คุณเอาทรัพย์ที่ไหนมา เพื่อให้คนมา กินนอนสวดมนต์ไอ้คนมากินนอนสวดมนต์มันรู้ไหม มันรู้ไหมอ่ะ ถ้ามันรู้มันจะวิ่งไหมอ่ะ มันจะฝึกไหม100 คูณ 100นะตุ ก็ไม่จำเป็นแล้วเนี่ย พอได้กำลังแล้วเนี่ย ไอ้พวกนี้มัน มาเอง เนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยฝึกนี่แหละ แค่ปี2 ปีไม่ถึง5 ปีเอา
ครับ
จริงๆแล้ว หลวงตาว่า ทนได้เนี่ย มันทะลุทะลวงได้เลยนะ
ทนก่อนในช่วงแรกฮะ
ใช่
หลวงตาเคยบอก
มันต้องทนช่วงแรกเลยแหละท่านถึงบอกว่าเองอยู่กับข้าอยู่กับกรรมฐานพวกนี้นะ ถ้าเอง100 คูณ 100หมายถึงเองจิตจดจ่ออยู่นะ อริยบททั้งสี่นะ ตอนแรกเองต้องทนหน่อย ขี้เกียจก็ต้องทำขยันต้องทำถ้าเองทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันชิน
ครับ
ทีนี้พอมันชินมันก็ทำเองพอทำเองพออายุเองมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย เองว่าเขาว่าเองรวย
อืม
เองอยากได้อะไรในโลกเนี่ยครับ แต่ถ้าเองฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยความอยากเองอาจจะลดลง <coughs> ลดลงเพราะว่าเองรู้ตามความเป็นจริงว่า มี มันก็อย่างนั้นน่ะ
ครับ
ไม่มีมันก็อย่างนั้น
อืม
มันก็จะรู้จักคำว่าพอดีไง
ครับ
เองก็จะไม่มีเรื่องมีราวอะไร <laughs> ประมาณนั้นแหละ
ทำไมเมื่อตอนที่เราอยากได้อะไรสักอย่างมันมักไม่ได้แต่พอเราเริ่ม ไม่อยากได้มันสักพักเราจะได้สิ่งนั้นนะ
ใช่ มันจะได้ใช่
อืม
ท่านถึงบอกว่า อยากเองต้องอยากก่อนนั่นแหละ
ต้องอยากก่อน
ใช่แต่เองหายอยากมันก็ไม่อยากแล้ว
ครับ
เหมือนเด็กเนี่ยมันอยากเล่นของอ่ะ ของเล่นน่ะพอมาเล่นสักพักมันก็เบื่อแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่เหมือนกันนั่นแหละ เองอยากรู้นรกสวรรค์เป็นยังไงเองอยากรู้ในโลกวิญญาณเป็นยังไงเองก็ฝึกนะ
ครับ
ถ้าเองรู้แล้วเองก็เฉยๆแล้ว เองก็ไม่สนใจแล้ว
อืม
สนใจอย่างเดียวว่าปัจจุบันเนี่ยกูจะไปไหนข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ฝึกแล้วแหละ
เพราะเหมือนหลายคนที่ว่ามองหลวงภาพหลวงปู่แล้วอยากให้หลวงปู่ยิ้มใช่ไหมพอหลวงปู่ไม่ยิ้มก็ ไม่สนใจแล้วก็สวดไป
ยิ้มแล้วตอนนี้
เผลอแว บๆไปมองอ้าวหลวงปู่ยิ้มเองเงี้ย
ถูก มันอยู่ระหว่างกลาง
ครับ
อยากกับไม่อยากอะ
อืม
เหมือนนิมิตเหมือนที่เราเห็นภาพเนี่ย พยายาม พยายาม <coughs> พยายามพิจารณาในอารมณ์ที่มันเห็น
ครับ
อารมณ์นะอารมณ์ไหนที่มันเห็นเนี่ย เหมือนเรานอนเนี่ยเราไม่รู้นะหลับเมื่อไหร่ ไม่รู้ แต่ถ้าเราสวดมนต์เนี่ยสวดไปเรื่อยๆก่อนนอนเนี่ย หลายปีเราจะรู้ว่าเราหลับตอนไหนนะรู้นะพอรู้นะตุ
ครับ
นิมิตเหมือนกันตุ
อืม
บางคนเห็นนิมิตบ่อยนิมิตบ่อยว่าเนี่ยมันจะจำคลื่นตรงนั้นได้ ในอนาคตเนี่ยเวลาเขาณเนี่ยเขาจะอยู่เข้าคลื่นนั้นปั๊บเลย
ครับ
จิตมันก็ออกจากธาตุไป เขาเรียกว่ามโนมยิทธิ
อ่า
มีฤทธิ์ทางใจแล้วมานะออกไป
ครับ
นั่งสวดหลับตาเนี่ยลืมตาเนี่ย พอกำหนดมันก็จะเห็นภาพตรงนั้นไป คือจำอารมณ์ตรงนั้นได้
ครับ มันก็เป็นช่องความชำนาญเชี่ยวชาญนะ
ถูก แต่เราเชี่ยวชาญกับความทุกข์และความสุข เวลาเรามีทุกข์เนี่ย <laughs> เข้าไวมากเลย <laughs> พอเห็นปั๊บเข้าปุ๊บเลย เห็นคนอื่นเขาทุกข์อย่างเราเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เข้าปุ๊บเลย
พวกกัน
ชำนาญไหม เอาทั้งโลกนะ
ครับ
สุขกับทุกข์นะ
อืม
<laughs> เหมือนกันนะเนี่ยว่ากรรมฐานนี่เหมือนกันเลย มันอยู่ที่ความอดทน มันอยู่ที่ ฝึกให้เข้าใจในคลื่นแต่ละคลื่น
ครับ ความทุกข์มีประโยชน์ไหมครับหลวงตา
ความทุกข์มันก็มีประโยชน์นะ เพราะเราจะรู้ว่าอาการของความทุกข์มันเป็นอะไรมันเป็นลักษณะไหน ทุกข์เกิดจากอะไร ทุกข์เกิดจากการเจ็บป่วย
ครับ
ทุกข์เกิดจาก ผิดหวัง
ครับ
<laughs> ทุกข์เกิดจากความรัก
อ่า
ไม่สมหวัง
ครับ
เราไปรักเขาเขาไม่รักเรา <laughs> ประมาณเนี้ย
อืม
ความเจ็บมันเป็นยังไงประมาณเนี้ย
ครับ อืม